สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่ทางเกม Creature of Sonaria ได้ทำการอัปเดตพร้อมกับเพิ่มตัวละครใหม่นะครับที่เป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนเนี่ยนะครับน่าจะรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อนะโดยเฉพาะเพื่อนๆแฟนๆไดโนเสาร์นะครับเพื่อนๆน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ชื่นชอบเจ้าตัวละครใหม่ ประจำสัปดาห์นี้เป็นพิเศษเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันนะครับแล้วก็วิธีการในการได้รับนะครับว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีวิธีการในการได้รับอย่างไรบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูไปพร้อมกันนะแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านไว้สักนิดนึงสำหรับใครที่สนใจ Creature นะครับหรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะครับรวมไปถึงโทเค็นต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมี Creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์แล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยพร้อมจำหน่ายให้เพื่อนๆแล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเข้าไปที่หน้าร้านได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับไปดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้พร้อมกับวิธีการในการได้รับกันเลยดีกว่าครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึงจนได้นะครับวันที่ทางเกม Creature of Sonaria ได้ทำการอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาในเกมนะครับซึ่งเจ้าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนเนี่ยนะครับเพื่อนๆให้ความสนใจและก็รอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวซึ่งผมได้ลงคลิป spoil รายละเอียดในการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเจ้า Creature ตัวนี้ไปประมาณสองคลิปแล้วก็ผลตอบรับค่อนข้างดีนะทำให้รู้เลยนะครับเพื่อนๆว่าเอ่อเพื่อนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะครับแล้วก็สนใจเจ้าตัวละครนี้กันเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยเป็น Creature ที่อัปเดตเข้ามาในหมวดหมู่ของ Artifact นะครับโดยชื่อของมันเนี่ยมีชื่อว่า Morthorax นั่นเอง Morthorax เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่เอ่อรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกับไดโนเสาร์สายพันธุ์หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า สไปโนซอรัสซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยนะครับแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแหละนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Morthorax เนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามาในร้านค้า Artifact Store นะครับจะอยู่ในหมวดของ Shop ตรงนี้แล้วก็ Artifact ตรงนี้นะครับซึ่งถ้า Roblox ของใครเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะเขียนว่าสิ่งประดิษฐ์นะครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยซึ่งราคาของเจ้า Morthorax เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสน เห็ดนะครับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่เนี่ยที่เพิ่งเคยเล่นเกม Creature of Sonaria ก็อาจจะตกใจกับราคาของเจ้า Morthorax ใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าสำหรับคนเก่าๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยคุ้นชินกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ Creature ที่อยู่ในร้านค้า Artifact เนี่ยมันจะมีราคาเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่สูงทุกตัวเลยนะสังเกตดูนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ไอเทมสองชนิดได้นะครับเพื่อใช้ในการลดราคาของเจ้า Morthorax โดยชิ้นแรกนะครับก็คือเจ้า Warden Stone หรือว่าหินของ Warden นะครับโดยจะสามารถใช้ในการลดราคาของเจ้า Morthorax ได้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ชิ้น ส่วนอีกอย่างนึงนะครับเป็น Warden's Jewel นะครับเป็นเครื่องประดับของ Warden ซึ่งจะสามารถใช้ในการลดราคาของเจ้า Morthorax ได้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ชิ้น โดยวิธีการหาไอเทมทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าของผมได้นะก็เป็นคลิปเกี่ยวกับวิธีการนะในการหาเจ้าตัว Warden Artifact ทั้ง Warden Stone แล้วก็ Warden Jewels นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการหาเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าของผมได้นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดในการได้รับเจ้า Morthorax ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าที่ผมคิดนะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าราคาของเจ้า Morthorax เนี่ยน่าจะเกินหนึ่งล้านเห็ดแน่ๆนะครับคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวละครที่น่าจะแพงที่สุดในร้านค้า Artifact แล้วแต่ก็ค่อนข้างผิดคาดนะเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำการทำราคาของเจ้า Morthorax ให้อยู่ที่ เก้าแสน เห็ดเท่านั้นนะครับก็เทียบเท่ากับ Simulax แล้วก็กาโทคัสเลยนะครับเพื่อนๆในที่สุดเนี่ยเจ้ากาโทคัสก็มีเพื่อนมาสักทีนะเป็นไดโนเสาร์คล้ายๆกันด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยถ้ามีเอ่อ Artifact Warden เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเลือกแลกเอ่อเจ้า Morthorax กันมากกว่าไหมก็อันนี้แล้วแต่คนชอบละกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ละกันเราไปดูกันที่ status ของเจ้า Morthorax กันบ้างดีกว่าอ้อลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่เอ่อขี้เกียจไปนั่งหาเจ้าตัว Warden Stone แล้วก็ Warden Jewel เนี่ยเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะไปสั่งซื้อเจ้า Morthorax ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับตอนนี้เนี่ยทางเรานะครับมีเจ้า Morthorax พร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากได้นะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะลิงก์จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆโอเคประมาณนี้นะครับเราไปดูที่ status ของเจ้า Morthorax กันบ้างดีกว่าสำหรับเจ้า Morthorax นะครับจะมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย แต้มเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย damage ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบห้า นาทีหรือว่า แปดสิบห้า นาทีด้วยกันนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์นะตัวเลขจะทำให้มันยากทำไมก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าน้ำหนักตัวก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับแล้วก็จัดได้ว่าเป็น creature สาย semi-aquatic แล้วก็เป็นสาย carnivore หรือว่ากินเนื้อนะครับส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Morthorax ที่เขาได้เขียนเอาไว้นะครับเขาบอกว่า Morthorax เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีนิสัยดุร้ายนะครับและพวกมันเนี่ยก็มีพิษสงที่ร้ายแรงมากๆเลยซึ่งพวกมันเนี่ยมักจะล่าเพื่อความสนุกนะครับแล้วก็ล่ากันเป็นกิจกรรมเล็กๆของพวกมันเลยนะซึ่งพวกมันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความฉลาดหลักแหลมมากๆเลยนะครับซึ่งจะใช้ร่างกายขนาดใหญ่และก็กรงเล็บที่แหลมคมของพวกมันเนี่ยในการโจมตีและก็สังหารเหยื่ออย่างง่ายดายเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Morthorax ที่ทางเกมเนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้นะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Morthorax นะครับจะมีความแตกต่างกันเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือตรงบริเวณใต้คอตรงนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งเพศเมียเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็น หนามแหลมๆมันก็ไม่เชิงหนามแล้วนะครับเพื่อนๆมันเป็นเหมือนกับเนี่ยไอตัวลอยๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพิ่มขึ้นมาตรงบริเวณใต้คอตรงนี้นิดเดียวเห็นไหมฮะเพื่อนๆซึ่งเพศผู้เนี่ยก็จะแตกต่างจากเพศเมียเพียงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับส่วนความสามารถต่างๆนะครับค่า status ต่างๆเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่เพศผู้เนี่ยนะครับจะสามารถที่จะสร้างอาณาเขตหรือว่าประกาศอาณาเขตของตนเองได้นะแต่ว่าเพศเมียเนี่ยจะสามารถที่จะสร้างรังเพื่อวางไข่เพื่อให้กำเนิดลูกน้อยได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยของเพศผู้และก็เพศเมียนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำเจ้าเอ่อ Morthorax หรือว่าเจ้าสไปโนตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเข้าไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าขนาดตัวนะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Morthorax หรือว่าเจ้าสไปโนตัวนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับโอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกับเจ้า Morthorax เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆผมลืมบอกไปนะว่าเจ้า Morthorax เนี่ยจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆมันเป็น creature ที่ผมคิดว่าน่าจะได้รับการตั้งชื่อที่ช้าที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาสร้างเจ้า Morthorax มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเจ้า Morthorax เนี่ยยังไม่ได้ถูกตั้งชื่อเลยนะครับทั้งที่มันเนี่ยถูกประกาศออกมาแล้วนะว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้แต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เเขียนชื่อมันไว้เลยนะครับว่าเป็น unnamed หรือว่ายังไม่มีชื่อนะครับเพิ่งจะได้ถูกตั้งชื่อเมื่อประมาณเอ่อ สี่ถึงห้า วันก่อนนี้เองนะครับซึ่งเออหลังจากที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ตั้งชื่อให้มันเป็น Morthorax เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเขาก็ยังมีฉายาหรือว่าชื่อที่สองและชื่อที่สามให้กับเจ้าสไปโนตัวนี้อีกด้วยนะครับ โดยชื่อของเจ้า Morthorax เนี่ยจะมีอีกสองฉายานะครับ ก็คือ Hellish Spino นะครับ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือ Hell Spino นะครับ หรือว่า Spino จากขุมนรกนะครับ อันเนื่องมาจากรูปร่างหน้าตาอันแสนดุร้าย และก็สีสันที่ฉูดฉาดของมันนะครับเพื่อนๆทำให้เจ้า Morthorax ตัวนี้เนี่ยมันดูเป็นสไปโนที่ดูดุร้ายราวกับหลุดมาจากขุมนรกกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยเจ้า Morthorax นะครับก็เป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นสไปโนซอรัสแบบชัดเจนมากๆเลย ซึ่งผมคงไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าเจ้า Morthorax ตัวนี้เนี่ยมันได้รับไอเดียในการสร้างหรือว่าออกแบบมันมาจากอะไรนะครับเพื่อนๆเราก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับเพียงแค่เจ้า Morthorax ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยมันไม่มีครีบหลังเหมือนกับสไปโนจริงๆนะครับเพราะว่าเจ้าครีบหลังตัวนี้เนี่ยมันจะถูกเพิ่มหรือว่าตกแต่งเข้ามาในร่างโตเต็มวัยนะครับทำให้เจ้า Morthorax เนี่ยมันดูอลังการมากยิ่งขึ้น แต่ว่าขนาดไม่มีครีบหลังในร่างวัยเด็กแบบนี้แล้วนะครับผมว่าเจ้า Morthorax เนี่ยมันก็ยังดูเท่แล้วก็ดูเหมือนสไปโนมากๆเลยนะสำหรับในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยซึ่งผมต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในร่างวัยเด็กนะครับแต่ว่าเจ้า Morthorax เนี่ยก็ยังมีขนาดตัวที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็น creature ที่อยู่ใน tier ห้าหรือว่าระดับ huge นะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะอีกด้วยนะเจ้า Morthorax เนี่ยมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นเจ็ดพัน ปอนด์เลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยยังถือว่าเป็น creature ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถประเภท Active Ability อยู่ สอง ความสามารถก็คือความสามารถในการดูดเลือดและก็ความสามารถในการวิ่งเพื่อจู่โจมเหยื่อนะครับแต่ผมมองว่าสำหรับในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยอาหารหลักๆของเจ้า Morthorax นะครับจะเป็นเนื้อจากธรรมชาตินะครับรอบๆ Sonaria แล้วก็จะเป็นปลาอะไรพวกนี้มากกว่าผมคิดว่า Morthorax เนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับในการล่าเหยื่อในวัยเด็กนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยเน้นไปที่การกินเนื้อตามธรรมชาติแล้วก็กินปลาใต้ทะเลเนี่ยจะง่ายมากกว่านะครับและด้วยความที่เป็น creature สาย semi-aquatic นะทำให้เจ้า Morthorax เนี่ยสามารถที่จะหาแหล่งที่อยู่นะครับได้ค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นบนบกในถ้ำนะครับหรือว่าจะเป็นใต้น้ำหรือว่าถ้ำใต้น้ำเนี่ยเจ้า Morthorax ก็สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ทั้งหมดเลยแต่ว่าอย่าลืมที่จะขึ้นมาหายใจกันด้วยนะครับเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเจ้า Morthorax มันก็ยังเป็น creature สาย semi-aquatic อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันยังคงต้องการออกซิเจนนะในการหายใจอยู่นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Morthorax อ้อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าสำหรับเจ้า Morthorax ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยจะมีค่า เอช พี นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แต้มนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับทำให้เจ้า Morthorax เนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียวจากที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยเป็น creature ที่แบบเล่นได้ค่อนข้างชิลนะไม่ค่อยมีใครมายุ่งกับเราสักเท่าไหร่นะครับแถมว่าถ้าหากเล่นในช่วงนี้เนี่ยเราจะเจอเพื่อนเยอะเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่ามันเป็น creature ที่แบบค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็รูปร่างรูปลักษณ์ของมันเนี่ยค่อนข้างเท่แล้วก็ค่อนข้างน่าดึงดูดทำให้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยในช่วงนี้นะครับเน้นการเล่นเจ้า Morthorax เป็นพิเศษเลยนะถ้าเราเอาเข้าไปเล่นจริงๆเนี่ยนะครับเราจะเจอเพื่อนที่เป็น Morthorax เหมือนกันกับเราเนี่ยเต็ม map ไปหมดเลยและผมคิดว่าน่าจะอีกนานด้วยนะเพื่อนๆน่าจะเป็น creature ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้า Morthorax หรือว่าเจ้าสไปโนนรกตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเจ้า Morthorax ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับว่าในร่างตัวเต็มวัยหลังจากที่มันมีครีบหลังเหมือนกับสไปโนจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเท่แล้วก็ดูอลังการสักแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Morthorax ในร่างตัวเต็มวัยนะครับ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสไปโนซอรัสได้แบบเต็มปากจริงๆแล้วนะครับ แล้วก็เป็น The Hell Spino จริงๆด้วยนะครับเพื่อนๆเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาที่แบบว่าดูดุร้าย ดูอลังการดูสวยงามมากจริงๆนะต้องอันนี้ต้องขอชื่นชมทีมงานเขาจริงๆเลยออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะถูกใจนะครับ แล้วก็น่าชื่นชมจริงๆนะ ซึ่งเจ้า Hell Spino หรือว่าเจ้า Morthorax ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมีครีบหลังอันใหญ่โตเหมือนกับสไปโนซอรัสนะครับแต่ว่าก็จะถูกออกแบบมาให้ดูเป็นแฟนตาซีนะครับก็คือตรงบริเวณครีบหลังเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็นลายดวงตาขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าเจ้า Morthorax เนี่ยมันเป็น creature ที่ได้รับการออกแบบมานะครับจากการผสมผสานของ Warden ถึงสองสายพันธุ์เลยนะครับก็คือ Gara Warden นะครับเราสังเกตได้จากลวดลายของเจ้า Morthorax ที่อยู่บนร่างกายเนี่ยจะสังเกตเห็นได้นะว่าลวดลายของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะไปคล้ายคลึงกับเจ้า Gara Warden ก็คือจะเป็นเหมือนกับลายโครงกระดูกอะไรประมาณนี้นะครับทำให้มันดูดุดันและก็ดูสวยงามขึ้น แล้วก็ยังมีการใส่ความเป็น Aegean Warden นะครับก็คือดวงตาบริเวณรอบๆตัวของเจ้า Morthorax เนี่ยมันมีเหมือนกับดวงตาที่เป็นลักษณะของเจ้า Aegean Warden ผสมผสานอยู่ด้วยนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็บอกว่าเจ้า Morthorax เนี่ยมันได้รับการออกแบบมานะครับเพื่อนๆจากสไปโนซอรัสก็จริงนะครับแต่ว่าได้ทำการใส่รายละเอียดของ Warden ถึงสองสายพันธุ์ก็คือ Aegean Warden แล้วก็ Gara Warden เข้ามาในตัวของเจ้า Morthorax นะครับทำให้มันเนี่ยดูยิ่งใหญ่แล้วก็ดูน่าเกรงขามขึ้นนั่นเองนะเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันมีอีกตัวหนึ่งนะครับมี creature อีกตัวหนึ่งที่เจ้า Morthorax เนี่ยมันดูคล้ายคลึงอยู่ ก็คือเจ้าซังโทเร่หรือว่าเจ้าค้างคาวฮาโลวีนนะครับเพื่อนๆที่มันเป็น creature ที่จะมีเหมือนกับเป็นดวงตาอยู่ตรงปีกนะครับซึ่งดวงตาตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับดวงตาที่อยู่บนครีบหลังของเจ้า Morthorax เอามากๆเลยนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดวงตาของเจ้าซังโทเร่มันอาจจะเป็นดวงตาของ Aegean Warden ก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ผมคิดว่ามันไปคล้ายคลึงกับเจ้าซังโทเร่มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นสีสันนะครับดวงตาแต่ว่าลวดลายเนี่ยนะครับมันเหมือน Gara Warden จริงๆนะเพื่อนๆอันนี้ต้องอให้เครดิตทางผู้พัฒนาเลยนะเพื่อนๆที่เขาได้ทำการออกแบบแล้วก็ใส่รายละเอียดของเจ้า Morthorax มาเป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งเจ้า Morthorax ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าขนาดตัวเนี่ยใหญ่โตเอามากๆเลยนะถ้าเทียบกับในร่างวัยเด็กเนี่ยขนาดตัวมันคนละไซส์กันเลยนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเป็นที่การมีครีบหลังเพิ่มขึ้นมาด้วยหรือเปล่านะครับทำให้มันดูใหญ่โตมากยิ่งขึ้น แต่ผมต้องบอกว่า ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตขึ้นขนาดนี้เนี่ยนะครับทำให้น้ำหนักตัวของเจ้า Morthorax เนี่ยมันเพิ่มจากในร่างวัยเด็กขึ้นค่อนข้างที่จะมหาศาลกันเลยทีเดียว ส่งผลให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Morthorax เนี่ยนะครับมันเคลื่อนที่ได้ช้าลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะอืดกันเลยทีเดียวนะถ้าเทียบกับในร่างวัยเด็กเนี่ยมันยังถือว่าค่อนข้างคล่องตัวนะแต่ว่าในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยขนาดตัวมันใหญ่โตขึ้นขนาดนี้นะครับเพื่อนๆทำให้ความเร็วของเจ้า Morthorax เนี่ยมันเชื่องช้ากันเลยทีเดียวนะครับทำให้การล่าเหยื่อของเจ้า Morthorax เนี่ยมันค่อนข้างได้รับผลกระทบพอสมควรเลยบวกกับเจ้า Morthorax เนี่ยมันไม่มีความสามารถ grab หรือว่าความสามารถในการคาบเอาไว้ที่ปากนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยในการล่าเหยื่อเนี่ยก็อาจจะลำบากสักนิดหนึ่งแต่ว่ามันก็ถูกแก้ปัญหามาด้วยการที่เจ้า Morthorax เนี่ยมันมี damage ที่ค่อนข้างเยอะบวกกับความสามารถต่างๆของเจ้า Morthorax เนี่ยมันเป็น creature ที่มีความสามารถในการล่าเหยื่อที่ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถในการสร้างสถานะต่างๆให้กับเหยื่อทำให้เหยื่อเนี่ยนะครับได้รับ damage หลักๆเนี่ยจากความสามารถต่างๆไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการแพร่เชื้อของเจ้า Morthorax ความสามารถในการสร้างพิษอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆทำให้เหยื่อตัวนั้นเนี่ยได้รับ damage อันมหาศาลจากเจ้า Morthorax เลยนะครับและเจ้า Morthorax เนี่ยมันเป็น creature ที่มี damage พื้นฐานอยู่ที่ สามร้อย damage ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือถ้าหากว่าเหยื่อเนี่ยมีขนาดตัวที่เล็กหรือว่าอ่อนแอกว่าเจ้า Morthorax นะครับเจ้า Morthorax เนี่ยก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากขึ้นอีกเท่าหนึ่งนะครับก็คือจะสามารถสร้าง damage จากการโจมตีหนึ่งครั้งได้ถึงหกร้อย damage ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งนะครับและยังไม่พอนะเจ้า Morthorax เนี่ยยังมีความสามารถต่างๆที่จะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูตัวนั้นๆได้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอ่ะเราพูดกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับไปดูความสามารถของเจ้า Morthorax กันบ้างดีกว่านะว่าเจ้าสไปโนนรกตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเรามาเริ่มจากความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถในตัวของเจ้า Morthorax กันก่อนละกันนะครับโดยความสามารถแรกเลยเป็นความสามารถ Defensive Disease อยู่ที่ สี่ แต้ม ความสามารถนี้เนี่ยหากมีศัตรูนะครับหรือว่า creature ตัวไหนก็แล้วแต่มาทำการโจมตีใส่เจ้า Morthorax นะครับจะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะ Disease หรือว่าติดสถานะติดเชื้อนะครับจากร่างกายของเจ้า Morthorax ไปอยู่ที่ สี่ แต้มก็คือในร่างกายของเจ้า Morthorax เนี่ยนะครับมันมีเชื้อโรคหรือว่าเชื้อไวรัสเนี่ยอยู่เต็มไปหมดนะครับซึ่งหากว่ามีศัตรูตัวไหนมากัดหรือว่าสัมผัสเข้ากับร่างกายนี้เนี่ยก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยได้รับเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับจากเจ้า Morthorax ไปอยู่ที่ สี่ แต้มเลยทีเดียว ความสามารถที่ สอง เป็นความสามารถ Bleed Attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อสร้างบาดแผลให้กับศัตรูนะครับอยู่ที่ สามจุดห้า แต้มนะครับซึ่งหากว่ามีศัตรูตัวไหนโดนเจ้า Morthorax กัดเข้าไปแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยเกิดบาดแผลฉกรรจ์นะครับอยู่ที่ สามจุดห้า แต้มเลย ยิ่งศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับเคลื่อนที่มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้ได้รับ damage ที่เพิ่มขึ้นจากแผลที่ฉีกขาดด้วยนะครับความสามารถที่ สาม เป็นความสามารถ Berserk หรือว่าความสามารถที่จะทำให้ Morthorax นะสามารถที่จะโจมตีได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น หรือว่าพูดง่ายๆคือ Morthorax เนี่ยนะครับมันจะเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งถ้าหากว่ามันได้รับบาดเจ็บนะครับยิ่ง Morthorax เนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีค่า เอช พี ที่ต่ำเท่าไหร่เนี่ยนะครับเพื่อนๆเจ้า Morthorax เนี่ยมันจะสามารถโจมตีได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเลยนะครับเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับก็คือ Morthorax เนี่ยมันจะเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งกันเลยทีเดียว ความสามารถที่สี่นะครับเป็นความสามารถ Block Injury หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะ Injury นะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถัดมาเป็นความสามารถ Block Poison หรือว่าต้านทานพิษเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ความสามารถ Agile Swimmer นะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำงานขึ้นมาก็ต่อเมื่อเจ้า Morthorax เนี่ยอาศัยอยู่ใต้น้ำนะครับความสามารถ Agile Swimmer เนี่ยมันก็จะทำงานขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้ ซึ่งความสามารถเจ้า Swimmer เนี่ยนะครับจะทำการบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของเจ้า Morthorax นะครับแล้วก็ค่า Stamina Regen หรือว่าฟื้นฟูค่า Stamina ได้เร็วขึ้นเนี่ยอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่า Stamina ของเจ้า Morthorax เนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแล้วก็ Sprint Speed หรือว่าความเร็วในการว่ายน้ำเนี่ยเออตอนนี้โดนลูกเคนดิวกัดนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หกร้อย damage ไปเลยโอเค เรียบร้อยสองทีพอครับอ่ะแล้วก็ต่อมาอะไรนะ Sprint Speed ใช่ไหมเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คืออ่าว่ายน้ำเนี่ยได้เร็วขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ walk speed ก็คืออ่าว่ายน้ำเอื่อยๆแบบนี้เนี่ยนะครับเร็วขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือพูดง่ายๆคือเจ้า Morthorax เนี่ยมันจะสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วกว่านะครับในขณะที่มันเนี่ยอยู่ใต้น้ำก็คือว่ายน้ำเร็วกว่าเดินบนบกประมาณนี้นะครับถัดมานะครับเป็นความสามารถ Bleed Resistance หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะ Bleed เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถัดมานะครับเป็นความสามารถ Serrated Teeth นะครับก็คือความสามารถนี้เนี่ยมันจะทำงานควบคู่กับความสามารถ Bleed นะครับซึ่งหากว่ามีศัตรูเนี่ยนะครับโดนเจ้า Morthorax กัดแล้วติดสถานะ Bleed บวกกับติดสถานะ Serrated Teeth ไปเนี่ยนะครับในระหว่างที่ศัตรูเนี่ยนะครับติดสถานะ Serrated Teeth เนี่ยศัตรูจะไม่สามารถที่จะฟื้นฟูสถานะ Bleed ได้นะครับอ่ะได้อีกหนึ่งศพแล้วโอเคอ่ะประมาณนี้นะครับศัตรูจะไม่สามารถที่จะฟื้นฟูสถานะ Bleed ในขณะที่ติดสถานะ Serrated Teeth ได้อยู่นะครับต่อมานะครับเป็นความสามารถ block bleed หรือว่าต้านทานสถานะการเกิดบาดแผลเนี่ยนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความสามารถ Defensive Poison อยู่ที่ สอง แต้ม อันนี้เหมือนความสามารถ Defensive Disease เลยนะครับก็คือหากว่ามีศัตรูเนี่ยมากัดหรือว่ามาโจมตีใส่เจ้า Morthorax เนี่ยอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับขอลองบวกกับอาราชิลดูก่อนเขาจะลองเขาจะสู้กับเราไหม อืมไม่น่านะ อ่าความสามารถ Defensive Poison เนี่ยหากว่ามีศัตรูนะครับมาโจมตีใส่เจ้า Morthorax เนี่ยศัตรูนะครับมีโอกาสที่จะติดสถานะ Poison หรือว่าสถานะติดพิษด้วยอยู่ที่ สอง แต้มนะครับต่อมานะครับเป็นความสามารถ Block Disease หรือว่าป้องกันการติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สุดท้ายสำหรับความสามารถประเภท Passive Effect ก็คือความสามารถ Wing Shredder หรือว่าความสามารถในการตัดปีกนะครับอยู่ที่ หนึ่ง แต้มก็คือถ้าหากว่ามี Creature ประเภท Flyer หรือว่า Creature ที่แบบว่าบินได้อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับโดนเจ้า Morthorax กัดเข้าไปและติดสถานะ Wing Shredder เนี่ยก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะบินได้เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับส่วนความสามารถ Active Ability หรือว่าความสามารถในการกดใช้ความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Dart หรือว่าความสามารถในการพุ่งตัวใต้น้ำนะครับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองลงน้ำก่อนนะครับอ่ะเป็นความสามารถในการพุ่งตัวใต้น้ำทั่วไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับซึ่งหากว่าเราทำการเงยหน้าขึ้นผิวน้ำเนี่ยเราจะสามารถกระโดดบนผิวน้ำได้ด้วยอ่ะประมาณนี้นะครับความสามารถที่สองนะครับเป็นความสามารถ Ambush หรือว่าความสามารถในการวิ่งเพื่อจู่โจมศัตรูนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราใช้ความสามารถ Ambush เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าการวิ่งแบบปกตินะครับแล้วก็ความสามารถที่ สาม เป็นความสามารถ Life Leech หรือว่าความสามารถในการดูดเลือดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าเราทำการเปิดใช้ความสามารถ Life Leech แล้วทำการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยเจ้า Morthorax นะครับมันจะทำการโจมตีแล้วก็ดูดเลือดหรือว่าทำการฟื้นฟูค่า เอช พี ของตัวเองอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็สุดท้ายนะเป็นความสามารถ Virus Breath หรือว่าความสามารถลมหายใจแห่งไวรัสนะครับซึ่งถ้าว่าเราทำการกดใช้เนี่ยเจ้า Morthorax มันจะทำการพ่นลมหายใจแห่งไวรัสแบบนี้ออกไป ซึ่งถ้าหากว่ามีศัตรูนะครับที่โดน Virus Breath ตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ disease แล้วก็โดน damage ไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Morthorax หรือว่า The Hell Spino Spino นรกตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าเป็น creature ที่มีทักษะในการต่อสู้แล้วก็ในการล่าเหยื่อที่ผมมองว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆมีความสามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดบาดแผลได้อย่างรุนแรงอย่างความสามารถ Bleed Attack เนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า แต้มถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถที่จะทำให้ Morthorax เนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพดีเยี่ยมเลยทีเดียวอย่างความสามารถ Berserk นะครับที่จะเป็นความสามารถที่ทำให้ Morthorax เนี่ยกัดได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นถ้าหากว่ามันได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถในการป้องกันตัวอย่างความสามารถ Defensive Disease สี่ แต้ม แล้วก็ความสามารถ Defensive Poison อยู่ที่ สอง แต้มเลยนะครับแล้วก็ไฮไลท์เลยมีความสามารถ Wing Shredder หรือว่าความสามารถในการตัดปีกอีกด้วยนะครับและอีกทั้งเจ้า Morthorax ก็ยังมีความสามารถในการโจมตีระยะไกลอย่างความสามารถ Virus Breath อีกด้วยนะถือว่าเป็น creature ที่มีทักษะในการโจมตีนะที่ยอดเยี่ยมนะแต่ว่าผมมองว่ามันก็ยังขาดความสามารถ grab ไปอยู่ดี เพราะว่าด้วยความที่มีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่โตนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของ Morthorax เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเชื่องช้าใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเออถึงแม้ว่ามันจะเป็น creature ที่มีทักษะในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะล่าเหยื่อจริงๆเนี่ยเราก็ เออจะไม่สามารถที่จะเลือกเหยื่อได้ใช่ไหมเพราะว่าเหยื่อเนี่ยนานๆทีเราก็จะเจอแล้วก็จะสามารถล่าได้นะครับดังนั้นถ้าหากว่าเป็นเหยื่อที่มีขนาดเล็กกว่า หรือว่ามีความเร็วที่เออเร็วกว่าเจ้า Morthorax เนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้า Morthorax ก็อาจจะล่าเหยื่อหรือว่าตามเหยื่อตัวนั้นได้ยากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยความที่ไม่มีความสามารถ grab แล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างเชื่องช้าเนี่ยก็จะทำให้ตามเหยื่อได้ยากนะครับแล้วก็เอ่อทำการจับเหยื่อเป็นอาหารเนี่ยได้ยากกว่า creature ตัวอื่นที่มีความสามารถในการ grab สักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าผมมองว่าจริงๆแล้วทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาอาจจะตั้งใจออกแบบให้เจ้า Morthorax เนี่ยมันไม่มีความสามารถ grab แต่แรกก็ได้นะครับเพราะว่าดูจากความสามารถที่เขาใส่มาแล้วเนี่ยเขาน่าจะตั้งใจที่จะทำให้เจ้า Morthorax เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีนิสัยในการล่าก็คือโจมตีเหยื่อให้เหยื่อบาดเจ็บนะครับแล้วก็ค่อยๆตามเหยื่อไปเพราะว่าเวลาที่ Morthorax มันทำการกัดเหยื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเหยื่อตัวนั้นเนี่ยก็น่าจะติดความสามารถ bleed หรือว่าความสามารถในการเกิดบาดแผลของเจ้า Morthorax ไปอยู่แล้วนะครับทำให้เหยื่อตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อวิ่งหนีเจ้า Morthorax ได้ไปไม่ไกลนักก็อาจจะต้องนอนพักเพื่อรักษาแผลก่อน ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเจ้า Morthorax ก็น่าจะตามมาได้ทันแล้วนะครับผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาน่าจะตั้งใจที่จะออกแบบให้เจ้า Morthorax เนี่ยมันมีนิสัยในการล่าแบบนี้มากกว่า ก็คือโจมตีเหยื่อให้เหยื่อบาดเจ็บแล้วก็ค่อยๆตามไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าดูจากความสามารถแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นความสามารถที่สร้างความเสียหายส่วนใหญ่หรือว่าหลักๆเนี่ยนะครับจากการสร้างบาดแผลหรือว่าการทำให้เหยื่อเนี่ยนะครับติดพิษมากกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นมาถือว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างเล่นสนุกนะครับเพื่อนๆแล้วก็เพลินเลยทีเดียวนะครับบวกกับยังมีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างเท่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์อีกด้วยนะครับทำให้เจ้า Morthorax เนี่ยเป็น creature ที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนว่าเพื่อนๆที่เป็นสายแบบว่าชื่นชอบไดโนเสาร์อะไรแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะชื่นชอบเจ้า Morthorax เป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าเออเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่ใครหลายๆคนเนี่ยจะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยนะครับเจ้า Morthorax ได้รับ buff พิเศษอย่าง buff Regen Boost อีกด้วยนะครับอยู่ที่ เจ็ด วันเลยนะครับซึ่ง buff นี้เนี่ยจะทำให้ Morthorax เนี่ยสามารถฟื้นฟูค่า stamina ได้เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่า เอช พี เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยเจ้า Morthorax เนี่ยน่าจะเก่งแล้วก็มีคนหยิบมาเล่นเยอะเป็นพิเศษเลยนะดังนั้นใครที่แบบว่าอยากลองเล่นเนี่ยช่วงนี้ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับจะทำให้ Morthorax เนี่ยน่าจะเล่นง่ายขึ้นอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆใครมีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Morthorax ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับใครลองเล่นแล้วมีความคิดเห็นนี่ก็มีความรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่อยากได้เจ้า Morthorax ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆเรามีเจ้า Morthorax พร้อมขายพร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ